ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก คุณผู้ชมคะอีกไม่นานแล้วนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของชาวจีนกันแล้วค่ะ นั่นก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเองค่ะ แล้วยิ่งนะคะเห็นกู๊ดถือพิมพ์แบบนี้ หลายๆคนก็คงจะต้องนึกว่าวันนี้กู๊ดจะต้องมาทำขนมไหว้พระจันทร์กันแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะค่ะ วันนี้กู๊ดอยากจะทำอะไรที่ง่ายๆสนุกๆมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวุ้นมะพร้าวนะคะ ที่รูปร่างหน้าตาเหมือนขนมไหว้พระจันทร์กันดีกว่าค่ะ วัตถุดิบนะคะที่เราจะใช้กันในวันนี้ค่ะ มีน้ำเปล่านะคะ หัวกะทิค่ะ ถั่วแดงค่ะ ซึ่งถั่วแดงนี้นะคะ กู๊ดก็แช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วค่ะ ใบเตยนะคะ เอาไว้ให้กลิ่นหอมค่ะ เกลือค่ะ ผงวุ้นนะคะ หรือว่าผงเอกาเอกานั่นเองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะสำหรับทำถั่วแดงกวนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะสำหรับทำวุ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะน้ำมันนะคะ เอาไว้ทาพิมพ์ของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำนี่เลยค่ะ ไส้ถั่วแดงกันก่อนค่ะ เราก็จะใส่ ถั่วแดงลงไปค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ก็ให้ท่วมถั่วแดงค่ะ แล้วก็ต้มนะคะให้เดือดค่ะ ค่ะ เดือดแล้วนะคะ พอเดือดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไปเทนะคะ เอาน้ำออกค่ะ พอเทน้ำเสร็จออกปุ๊บนะคะ อันนี้กู๊ดก็เทน้ำกลับเข้าไปใหม่แล้วนะคะ ที่เราต้องต้มถั่วแดงหลายๆรอบเนี่ยนะคะ ก็เพื่อให้เขาเนี่ยลดความขมลงค่ะ นี่ก็จะต้มนะคะ อีกรอบนึงค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟต่ำๆเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆนะคะทำให้ถั่วแดงเนี่ยเขานิ่มแล้วก็เละค่ะ ใช้เวลาสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่นะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ กู๊ดก็ลองเอาเนี่ยแหละค่ะ ช้อนเนี่ยทิ่มๆลงไปดูนะคะ พอจิ้มลงไปที่ถั่วแดงปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า เขาเริ่มนิ่มนะคะ แล้วก็สามารถนำมาบี้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ พอนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเร่งไฟนิดนึงค่ะ เราก็จะมาทำการ กวนนะคะ ถั่วแดงกันค่ะ ซึ่งถั่วแดงกวนเนี่ยนะคะ ก็จะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับถั่วแดงที่เราทานกับชาเขียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ทีละเศษหนึ่งส่วนสามก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมเราก็จะพักไว้ ให้ถั่วแดงนะคะเขาเย็นค่ะ พอเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีความหนืดความเหนียวค่ะ วุ้นค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ผงวุ้นค่ะ หรือว่าเอกาเอกานะคะ เป็นผงวุ้นที่ทำจากสาหร่ายค่ะ กู๊ดนะคะ ก็จะเอาน้ำมันเนี่ยทาไว้ที่พิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ก่อนเลยค่ะ ตัวของขนมนะคะ จะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำวุ้นกันเลยนะคะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ที่เรามัดปมไปแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เพราะว่าผงวุ้นเนี่ยนะคะ เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อน้ำเดือดค่ะ ต้องไม่ลืมนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เป็นการตัดรสค่ะ นี่นะคะ พอวุ้นนะคะ ใกล้จะเริ่มเดือดแล้วค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ของใบเตยเนี่ยแหละค่ะ โชยออกมาเลยค่ะ เอาละค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พอเดือดเสร็จแล้วนะคะ ลดไฟลงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปนะคะ คนสักพักก่อนนะคะ ให้คลายร้อนนิดนึงก่อนค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ สีผสมอาหารค่ะ เราใส่สีผสมอาหารหลังสุดเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าสีผสมอาหารเนี่ย ถ้าโดนความร้อน สีเขาก็จะเปลี่ยนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่พิมพ์ของเราค่ะ แต่ตักใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกู๊ดเนี่ยจะเอาถั่วแดงที่เรากวนไว้นะคะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยมาใส่เป็นไส้ค่ะ แล้วก็ค่อยใส่วุ้นเนี่ยปิดอีกทีนึงค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็สามารถใช้พิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ได้นะคะ ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์แบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนี่ยแหละค่ะ ไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะและนี่แหละค่ะ ถั่วแดงที่เรากวนไว้แล้วนะคะ ก็จะมาใส่ไส้ให้กับเยลลี่ไหว้พระจันทร์ของเราค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวของวุ้นที่เราอุ่นไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นอีกรอบนึงนะคะ ให้ความเย็นเนี่ยทำให้เยลลี่เซ็ตตัวค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีเยลลี่ไหว้พระจันทร์กันแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นไหว้พระจันทร์ของเราค่ะ ทีนี้ก็แค่ดึงออกจากพิมพ์นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมา เอาใส่จานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับวุ้นไหว้พระจันทร์ของกู๊ดนะคะทำได้ง่ายๆด้วยค่ะอันนี้นะคะใครจะลองเอาสูตรไปใช้ทำบ้างเนี่ยก็ไม่หวงสูตรเลยค่ะทำแล้วออกมาดีไม่ดียังไงก็มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะกู๊ดขอไปทานขนมไหว้พระจันทร์แบบเยลลี่กันก่อนเลยค่ะรับรองเลยนะคะว่าต้องอร่อยแน่ๆค่ะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ